เหนื่อยง่ายหายใจมีเสียงวีดนี่อาจเป็นสัญญาณหอบหืด เคยรู้สึกเหนื่อยง่ายผิดปกติไหมครับ อย่าคิดว่าแค่เหนื่อยธรรมดานะครับ มันเกิดจากหลอดลมของเราไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าคนปกติ พอเจอสิ่งกระตุ้นอย่างอากาศเย็นๆ ไรฝุ่น หรือควันบุหรี่ กล้ามเนื้อรอบๆหลอดลมก็จะหดเกร็งและบวมขึ้นทำให้ลมผ่านได้น้อยลง เราเลยหายใจลำบากนั่นเองครับ อาการที่ต้องสังเกตเลยก็คือ ไอเรื้อรัง โดยเฉพาะตอนกลางคืน แน่นหน้าอก หายใจลำบาก สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ โรคหอบหืดควรอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด และผู้ป่วยทุกคนต้องมียาพ่นฉุกเฉินติดตัวไว้เสมอ นี่คือเรื่องที่ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดครับ ส่วนการดูแลตัวเองก็คือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นอาการ สอง ออกกำลังกายเบาๆสม่ำเสมอ และ สาม พักผ่อนให้เพียงพอ และถ้ากำลังมองหาตัวช่วยจากธรรมชาติ เพื่อดูแลสุขภาพโดยรวมควบคู่กันไป ผมขอแนะนำ BETA X Plus ครับ ตัวนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติ ที่เน้นช่วยในการเรื่องการปรับสมดุล และกระตุ้นภูมิคุ้มกันสำหรับผู้ที่มีปัญหาหอบหืด ไอเรื้อรัง หรือเสมหะเยอะ BETA X Plus ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลสุขภาพปอดและทางเดินหายใจนะครับ โรคหอบหืดถึงจะรักษาไม่หายขาด แต่เราควบคุมอาการให้อยู่ในระดับที่ดีได้นะครับ อย่าให้มันเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิต หายใจให้เต็มปอด และออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุขกันครับ